รู้ตัวบ้างไหม ว่ามีใครเขาคิดถึง มีเธอเป็นที่หนึ่ง ของหัวใจ รอยยิ้มที่สดใส เสียงหัวเราะช่างชื่นใจ ขอถามคำได้ไหม น่ารักเกินไปหรือเปล่า โอ้โห คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณช่างน่ารักเหลือเกิน มีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้มีใครบางคนกำลังคิดถึงคุณอยู่ค่ะนะเขากำลังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันทั้งรอยยิ้มทั้งเสียงหัวเราะมันทำให้เขานึกถึงคิดถึงนะแล้วก็โหยหาคุณมากเลยนะมีใครบางคนกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังตกหลุมรักหรือว่าหลงเสน่ห์เสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มของคุณอยู่นั่นเองค่ะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก โอ้โหต้องบอกเลยคนนี้เป็นคนใกล้ตัวคุณนะคนนี้เป็นคนใกล้ตัวคุณนะอาจจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องนะที่เรียนด้วยกันที่ทำงานด้วยกันหรือประสบพบเจอกันในวงวานใกล้เคียงกันหรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของรุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่ในวงโคจรคุณนั่นแหละค่ะตอนนี้คุณได้ตกเขาได้เรียบร้อยแล้วเขามีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงนะแล้วก็ตกหลุมรักความน่ารักของคุณก็แล้วค่ะ ใครรู้นายอย่ารู้นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ